วันนี้จะมาแนะนำการใช้ Custom Action สำหรับคนที่กำลังศึกษาเรื่องนี้เนาะ ให้ทุกคนมาที่ในส่วนของ Action ก่อนเลย จากนั้นเมื่อมาที่ Action แล้วเนี่ยทำการ New Action ขึ้นมา เราจะลองทำการสร้าง Action ขึ้นมา หนึ่ง Action ที่สามารถฟิลเตอร์ได้ สอง รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือการกรอกแบบฟอร์ม ลงทะเบียนสำหรับคนที่ไม่เคยล็อกอิน แต่สำหรับคนที่ล็อกอินอยู่แล้วให้ขึ้นเป็น pop up แสดงข้อความว่ายินดีต้อนรับเนาะ โอเค เราเลือกที่ User Interaction ตรงนี้ Table เราเลือกเป็น Table User จากนั้นในส่วนนี้เราจะทำการ add condition แล้วเลือกที่ User Profile Email is empty ถ้าชื่อผู้ใช้ว่างเราจะให้ทำการเปิดในส่วนของ Show Form โอเค Show Form Screen รูปแบบ Target เราขอเลือกเป็น Overlay แล้วกัน แต่ถ้าเป็นคนที่ล็อกอินอยู่แล้วหรือเป็น else เราจะให้แสดง notification แล้วเขียนว่ายินดีต้อนรับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาที่ layout เราจะลองใส่ในส่วนของ button เข้ามาหนึ่ง button แล้วเลือก action ที่ button เนี่ยให้เป็น action เมื่อกี้ที่เราได้มีการสร้างขึ้นมา นั่นคือ action นี้ เมื่อทำการคลิก ตอนนี้เราเข้าในส่วนของสถานะ GORRADA ของเราเองเนาะ ถ้าเรากดที่ปุ่ม button ตรงนี้ มันก็จะขึ้น pop up ว่ายินดีต้อนรับ แต่ถ้าเราเข้าในส่วนของ anyone แล้วทำการกดที่ปุ่ม มันก็จะขึ้นแบบฟอร์มขึ้นมาให้เราแบบนี้ หลักการทำงานของมันก็ไม่ได้ยากเลยทุกคน หลักการทำงานของมันเนี่ย มันจะถามก่อนว่าเราต้องการให้ action นี้ฝังอยู่ที่ table หรือแผ่นงานไหน จากนั้นมันจะถามเราว่าเราต้องการทำอะไรในส่วนนี้เนาะ อันนี้คือการ show form screen แล้วถ้าเราอยากจะสั่งฟิลเตอร์ให้มันมีฟังก์ชัน A และฟังก์ชัน B อยู่ในนี้ เราก็แค่เพิ่ม condition แล้วเลือก if เนี่ยเป็นอะไร else เป็นอะไร ก็ลองไปเล่นกันดูนะ